สวัสดีครับนักเรียน นะครับเดี๋ยวครูพาพวกเรานะครับมาดูนะครับเฉลยนะครับในเรื่องของนะครับ สมการเคมีนะครับครั้งก่อนครูได้มอบหมายให้พวกเราทำแบบฝึกหัดไปแล้วนะครับ2ข้อนะครับเดี๋ยวครูจะทบทวนให้เรา สักเล็กน้อยนะครับ เพราะบางคนเองก็ยังไม่คุ้นกับสมการเคมีสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนะครับเรื่องนี้นะครับเป็นการปูพื้นฐานนะครับให้กับนักเรียนก่อนที่จะขึ้นไปนะครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ ถ้าเราสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับ เราก็จะสามารถขึ้นไปเรียนม.4 ได้อย่างสบายนะครับ แต่อันดับแรกนักเรียนจะต้องนะครับ ท่องธาตุให้ได้ซะก่อนนะครับ บางคนก็ยังท่องตารางธาตุไม่ได้นะครับ ธาตุหมู่หลัก8หมู่นั้นต้องท่องให้ได้นะครับนักเรียนเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องนำธาตุมา ประกอบกันนะครับเกิดเป็นสารประกอบที่นักเรียนเห็นนะครับพวก HCl พวก NaCl โซเดียมคลอไรด์กรดไฮโดรคลอริกอะไรต่างๆพวกนี้มันก็เกิดจากการผสมธาตุทั้งนั้นนะครับดังนั้นถ้า พวกเราไม่รู้จักธาตุนะครับเราก็จะไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าสารประกอบตัวนี้ชื่อว่าอะไรอย่าง NaCl เนี่ยก็คือโซเดียม บวกกับคลอรีนนะครับ Cl ก็คือคลอรีนดังนั้นชื่อที่ออกมาสารประกอบตัวนี้ก็จะชื่อว่าโซเดียมคลอไรด์ซึ่งเป็นเกลือชนิดหนึ่งนะครับเป็นสูตรโมเลกุลทางเคมีอีกตัวหนึ่งนะครับ พวกสมการต่างๆเหล่านี้ครูได้พูดในคาบก่อนไปแล้วเนาะดังนั้นครูจะพาพวกเรามาดูนะครับ ในส่วนที่เป็นแบบฝึกหัดเลยนะครับซึ่งตัวอย่างที่บอกไปครั้งก่อนเนี่ยนะครับ ก็คือตัวอย่างของMgCO3 โดนความร้อนเกิดเป็น MgO บวกสาร A สาร A คือสารใดช้อยก็จะบอกมานะครับก็จะมี ตัวนี้มัน ถูกปิดไว้นะครับข้อ 4 ข้อ1เนี่ยนะครับก็คือแก๊สออกซิเจนข้อ2โลหะแมกนีเซียมข้อ3นะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ข้อ4เนี่ยจะเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับตัวนี้ ครูบอกให้เลยนะครับทีนี้นะครับ แมกนีเซียมคาร์บอเนตก็คือ MgCO3 เนี่ยนะครับเมื่อโดนความร้อนแล้วเนี่ยนะครับมันจะแตกตัวได้เป็นสารประกอบอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกเลยที่มันได้ก็คือ MgO3 โทษด้วยครับ ก็คือเป็น MgO นะครับไม่มี3ห้อยนะครับบวกด้วยสาร A นะครับดังนั้นเราจะตอบได้เนี่ยนะครับเราต้องกลับไปดูว่า พวกที่ลงท้ายด้วยคาร์บอเนต CO3 เนี่ย เมื่อโดนความร้อนมันจะแตกตัวให้อะไรนะครับเรากลับขึ้นไปดูก่อนถ้าเรายังจำสมการไม่ได้นะครับ สมการนะครับที่เป็นการเจอกันนะครับของนะครับการให้ความร้อนเข้าไปใน พวกที่เป็นนะครับ โลหะคาร์บอเนตหรือว่าพวกที่มันลงท้ายด้วยคาร์บอเนตนะครับมันจะได้อะไร ซึ่ง สารประกอบคาร์บอเนตตัวนี้นะครับ มันไปเจอกรดแต่ข้อเมื่อกี้นี้นะครับมันเป็นการเจอกันของนะครับคาร์บอเนตนะครับสารประกอบคาร์บอเนต ดังนั้นนะครับ ให้ความร้อนนักเรียนเราต้องมาดูข้อที่มันโดนความร้อน นะครับตัวไหนล่ะ มันก็คือตัวนี้นะครับจะมาตรงกันกับสมการนะครับ สารประกอบคาร์บอเนตจะเป็นสารประกอบอะไรก็ตามนะครับ ไปโดนความร้อนเนี่ยนะครับ จะได้สารประกอบออกไซด์นะครับและก็ได้คาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับดังนั้นนะครับ ถ้าพวกเรานะครับ จำสมการนี้ได้เราก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้เลยนะครับ เราดูนะ ครับ จากตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือแมกนีเซียมคาร์บอเนตนะครับโดนความร้อนได้เป็นสารประกอบออกไซด์ ซึ่งในที่นี้จะได้เป็น MgO บวกสาร A สาร A ในที่นี้คือนะครับถ้าเรา ดูเมื่อกี้นี้เนาะเราก็จะรู้เลยว่ามันคือคาร์บอนไดออกไซด์ CO ห้อย2นะครับซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับดังนั้นเราจะตอบได้แล้วว่าสาร A ก็คือนะครับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตรงกับข้อ3เรามาดูแบบฝึกหัดของเรานะอันนี้ครูทวนให้เฉยๆนะครับ แบบฝึกหัดมีอยู่2ข้อนะครับ เป็นการทบทวนพวกเรานะครับ อย่างนะครับข้อ1เนี่ยเขาบอกว่า นำแก๊สนะครับนำแก๊สโพรเพนนะครับ C3H8 นะครับ C3H8 มาเผา ได้เปลวไฟสว่างนะครับ สิ่งที่เราจะโฟกัสนะครับก็คือ CH นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะครับมันจะมี C และก็มี H ในโจทย์ ดูไว้นะครับมันจะห้อยอะไรก็ตามนักเรียนครับเราจะโฟกัสที่
ครับผม
ธาตุ
อันเป็นจั่งใดครับอัน
ที่เกิดขึ้นจะเป็น CH นะครับ
ได้คุยกันแล้วบ่น้อกับทีมงาน
ประกอบกัน C ก็คือคาร์บอนนะครับคาร์บอน ตัวนี้คือคาร์บอน
โอ้ครูเพิ่นก็สิมา อัน
ทีนี้นะครับ H ล่ะคืออะไร H ก็คือไฮโดรเจน
มาทัวร์มาบาว่า อันนั่นบ่ครับยังบ่ทันได้คุยกับทางทีมงานบ่ติ
ไฮโดรเจนนะครับทีนี้
เพราะว่า พี่น้องก็
ตัวนี้บอกว่าไม่มีเขม่า
ว่าสิบ่มื้อนั้นสิว่าง
ขีดเส้นใต้เลยครับ
สะดวกนะ
เจอตัวนี้รู้เลยว่า
ก็เลยดำเนินการเลยจั่งซี้ล่ะ
นะครับ เผาไหม้ อะไรครับ โจทย์บอกว่าไม่มีเขม่า
ครับ เนาะ
และ ควัน
ครับครับครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นควรเป็นสารในข้อใด
แม่นครับเพิ่นว่าอยากให้มันแล้วในสงกรานต์ก็เลย
โจทย์ถาม นักเรียนเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้เขาบอกว่า
บ่
ไม่มีเขม่า
คันบ่นั่นก็ มีห้องน้ำมีพลังงานทำความสะอาด
การที่ไม่มีเขม่านั้นก็คือ อะไรครับ
จุดเพิ่น
ก็คือเผาไหม้สมบูรณ์นั่นเองนะครับนักเรียน ไม่มีเขม่าก็คือเผาไหม้สมบูรณ์
อันไหนก็ครับ
โดยที่ไม่เกิดเขม่าล่องลอยไปกับอากาศนะครับ
อันครับมันเฮาบ่รวมปูกระเบื้องบ่รวมปูกระเบื้องอย่างเดียว
เผาไหม้สมบูรณ์นะครับ
พวกฝ้า มีแต่ใส่ฝ้ามาเลยนะครับใส่ฝ้ามาเลย ครับของพลังงาน
เรามาดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่มันได้เป็นอะไร นะ
อะไรก็ครับ
เดี๋ยวเราย้อนกลับขึ้นมาดูก่อนว่า
ใส่ฝ้า
อะไรที่นะครับ
ใส่
มัน
บ่รวม บ่รวมฝ้าครับ
โดนความร้อนเนี่ยนะครับแล้วมันได้ออกมาไม่มีเขม่าบ้างนะครับมันจะตรงกับสมการเคมีนะครับตัวไหนนะครับ
มีแต่พลังงานอย่างเดียว แม่นแม่นครับแม่น
มันจะมาตรงกันกับสมการข้อนี้ครับ เนี่ยนักเรียนเห็นไหม
ประมาณนี้
มันจะมาตรงกับสมการข้อนี้ก็คือสารประกอบ ไฮโดรคาร์บอน
ครับ
นะครับ
เอาได้กันเฮ็ดจั่งใดก็แจ้ง
นะครับ
ครับ
แล้วเราเห็นไหม สารประกอบไฮโดรคาร์บอนก็คือสารประกอบที่มันมีไฮโดรเจนและก็มีคาร์บอน อยู่ในสมการ ครูบอกไปแล้วถ้าเจอ C กับ H ผสมกันเขาเรียกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอน นะครับทีนี้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนเนี่ยนะครับ เมื่อมันเจอกับออกซิเจนแล้วเนี่ย นะครับแล้วโดนความร้อน นักเรียนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าออกซิเจนเนี่ยนะครับถ้าโดนความร้อนเนี่ยจะเกิดเป็นเปลวไฟเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์เองนะครับแอลกอฮอล์เองเนี่ยนะครับถ้าโดนความร้อนก็สามารถติดไฟได้ง่ายเพราะว่ามันมีออกซิเจนหล่อเลี้ยงนะครับ อันนี้นะครับ ก็คือเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับนักเรียน ทีนี้นะครับ ตัวที่มันนะครับเกิดขึ้นก็คือผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเราจะได้ว่าหลังการเผาไหม้เนี่ยเราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่มีเขม่าก็คือ นะครับจากสมการเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่ามันเกิดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ที่ไม่มีเขม่า การที่ไม่มีเขม่าก็คือการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งที่เราได้ก็คือได้น้ำนะครับ H2O นะครับ พอตอบคำถามได้แล้วเนาะเดี๋ยวครูขอย้อนกลับไปที่ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดของเราข้อแรกนะครับมันจะไปตรงกับสมการเมื่อกี้นี้นะครับ แน่นอนนะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับแน่นอนครับมันเผาได้เปลวไฟนะครับ สว่างไม่มีเขม่าผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวครูขอ เขียนขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวพวกเราไปดุลทีหลังนะ แต่ครูจะเขียนสมการที่มันเกิดขึ้นให้ก่อน ครูบอกไปแล้วนะว่าการเขียนสมการ นะครับ การเขียนสมการนั้นนะครับจะต้อง ดุลสมการเสมอนะครับซึ่งตัวนี้การจะเกิดเป็นการเผาไหม้ได้มันจะต้องเจอกับออกซิเจนใช่ไหมครับ แน่นอนครับโดนให้ความร้อนแน่นอน นะครับ สามเหลี่ยมนี่คือความร้อนเนาะบางคนจำไม่ได้ครูเขียนให้แล้วกัน มันคือความร้อนทีนี้นะครับ มันได้อะไรออกมา มันได้คาร์บอนไดออกไซด์ครับ CO2 บวก H2O นะครับ แน่นอนครับคาร์บอนไดออกไซด์อันนี้คือยังไม่ได้ดุลนะครับนักเรียน ยังไม่ได้ดุล แต่ คือข้อนี้เขาไม่ได้ไปโฟกัสที่ว่านักเรียนดุลสมการอะไรได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับเวลาเข้าห้องสอบนักเรียนไม่ต้องไปเสียเวลากับการดุลสมการให้เราโฟกัสที่คำถามนะครับว่ามันถามว่าอะไร มันถามว่าผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรนะครับเราก็ไปดูเลยโฟกัสไปที่ผลิตภัณฑ์ซึ่งมันจะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำนะครับนักเรียน มันจะได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และก็น้ำ เราก็ตอบได้เลยว่านะครับ ตรงกับ ข้อไหนครับข้อ1นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ และก็น้ำ H2O นะครับส่วนนักเรียนอยาก ทบทวนความรู้เรื่องการดุลสมการนักเรียนก็เขียนสมการเหมือนที่ครูเขียนขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็ดุลให้มันสมดุลทั้งซ้ายและขวานะครับถ้าทุกตัวต้องเท่ากันทั้งซ้ายและขวานะครับ อันนั้นก็คืออีกคำถามหนึ่งนะครับแต่ถ้าเข้าห้องสอบครูแนะนำไม่ต้องไปเสียเวลาในการดุลสมการ นะครับเราโฟกัสที่คำตอบที่เขาต้องการดีกว่ามันเสียเวลานะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อมานะครับจะเป็น รู้สึกว่าคำถามข้อนี้จะมีความละเอียดมากกว่านะครับเพราะว่ามี choice และก็ choice ย่อยลงมาอีกนะครับ ปฏิกิริยาในข้อใดเกิดแก๊สไฮโดรเจน นะครับปฏิกิริยาในข้อใดเกิดแก๊สไฮโดรเจน อันดับแรกนักเรียนรู้ไหมแก๊สไฮโดรเจนเป็นยังไง นะครับ H2 นะครับ H2 ทีนี้ นะครับ กอไก่บอกว่าลวดแมกนีเซียมเนี่ยนะครับ ลวดแมกนีเซียม นะครับมันเป็นโลหะนะครับ Mg เป็นโลหะนะครับ โลหะแช่อยู่ในน้ำกรดนะครับก็คือกรดเกลือนะครับ ตัวนี้มีความเป็นกรด จะเป็นกรดอะไรก็ตามครับแต่มันมีความเป็นกรด นะครับ นักเรียนกลับไปดูซิว่า ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมาหลังจากที่โลหะผสมกับกรดมันจะได้อะไร นะครับ ก็คืออะไรครับ เขาบอกว่านะครับเขาต้องการไฮโดรเจนสมการในหลักที่มันได้ผลิตภัณฑ์ออกมาเป็นไฮโดรเจนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวครูขอพาย้อนกลับไปดูแล้วกัน สมการไหนบ้างนะครับเราไปดูโลหะแช่ในเกลือกรดเกลือก่อน โลหะกับกรดเจอกัน ดูนะครับตัวอย่างสมการนี้ อันนี้คือโลหะ อันนี้คือกรด เจอกันจะได้เป็นเกลือกับไฮโดรเจน ดังนั้นนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ตัวแรก นี่คือตัวที่2นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็รู้เลยว่านะครับผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกมานั้นได้ไฮโดรเจนออกมาแน่นอนนะครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับการดุลเนาะอันนี้แยกเรื่องของการดุลออกไปนักเรียนโฟกัสที่ว่าผลิตภัณฑ์ได้อะไร นะครับและก็สารตั้งต้นคืออะไรนะครับ ทีนี้นะครับเราตอบได้แล้วว่านะครับ ข้อกอไก่เป็นนะครับใช่นะครับได้ไฮโดรเจนออกมา มาดูขอไข่บ้าง นะครับ สรุปได้เลยว่ากอไก่นะครับได้นะครับ ไฮโดรเจน แยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้านักเรียนกลับไปดูสมการอีกนะครับ กลับไปดูสมการอีก แยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้า ปฏิกิริยานะครับ ปฏิกิริยาที่แยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าก็คือปฏิกิริยาที่ 6 นี้นะครับ แยกน้ำด้วยกระแสไฟนะครับเราจะได้ไฮโดรเจนและก็ออกซิเจน นะครับดังนั้นนะครับการแยกด้วยกระแสไฟฟ้าก็ถือว่านะครับได้ไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับการพิจารณาเราทำแบบนี้นะครับ ข้อ 2 ใช่ข้อกอไก่ใช่ นะครับได้ไฮโดรเจนออกมา คอควายบอกว่าหยดกรดลงในหินปูน หยดกรดลงในหินปูน หินปูนอันดับแรกที่เราจะไป หาว่าสมการมันจะได้เป็นอะไรออกมาผลิตภัณฑ์เนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า หินปูนเนี่ยมีหน้าตาทางเคมีว่ายังไง นะครับ หินปูนเนี่ยมีหน้าตาทางสูตรโมเลกุลทางเคมีของเขาก็คือ CaCO3 Ca นะครับ A เล็กนะเพราะว่ามัน Ca มันเป็นคาร์บอนเจอกับCa แคลเซียมเจอกับ C ที่เป็นคาร์บอนและก็เจอกับออกซิเจนนะครับซึ่งออกซิเจนเนี่ยมันจะห้อย3นะครับทีนี้นะครับ มันจะเกิด
คัตเตอร์อีล่าสียังทันได้เซาเลย
เป็นแก๊สไฮโดรเจนไหม เราย้อนกลับไปดูนะครับ CaCO3 นะครับจำหน้าตาของเขาไว้นะ
นั่นคือสี่คน
CaCO3 กลับมาดู นะครับ
ว่า
กรดเจอกับ CaCO3 ข้อไหนบ้าง นะครับ CaCO3 เจอกรด
ว่า
อันนี้ไม่ใช่นะครับไปได้เจอกรด
ตอนสามทุ่ม
CaCO3 ไม่ใช่ไม่มีสมการนะครับในช่วงนี้CaCO3 นี่ไงครับ CaCO3 ตัวอย่างสมการนะครับตรงกับตัวอย่างที่2เราเห็นไหม CaCO3 เจอกับกรดไฮโดรคลอริกนี่คือตัวอย่างของสมการ นะครับ ก็คือหินปูนนะครับหินปูนตัวนี้คือหินปูนนั่นแหละนะครับที่โจทย์เมื่อกี้นี้บอกมา ขอโทษด้วย หินปูนตัวนี้เจอกับกรด กรดในที่นี้เป็นกรดไฮโดรคลอริกนะครับมันจะได้เป็นนะครับ CaCl2 แคลเซียมคลอไรด์นะครับ ก็คือเกลือชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ เกลืออีกชนิดหนึ่ง ก็คือเกลืออีกชนิดหนึ่งก็คืออะไร NaCl โซเดียมคลอไรด์ เกลืออีกตัวนี้หน้าตาแบบนี้ถ้านักเรียนไปเจอ Ca มันก็คือแคลเซียม Cl2 เราอ่านว่าคลอไรด์นะครับ ถ้าผสมกันเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมคลอไรด์อย่าง NaCl เราอ่านว่า นะครับโซเดียมคลอไรด์ นะครับ ทีนี้นะครับ มันได้เกลือได้น้ำได้คาร์บอนไดออกไซด์ ข้อนี้ได้ไฮโดรเจนไหม เราต้องไปโฟกัสที่ผลิตภัณฑ์ครับ ไม่ได้นะครับ ข้อนี้ไม่ได้ไฮโดรเจน มันได้แคลเซียมคลอไรด์มันได้น้ำได้คาร์บอนไดออกไซด์ไม่ใช่คำตอบครับ ไปดูนะครับ ข้ององูบ้าง งองูของเรานะครับบอกว่า เดี๋ยวนักเรียนลืมตอนนี้นะครับ ข้อกอไก่ใช่ นะครับ ด้วยกระแสไฟฟ้าได้ ไฮโดรเจนออกมา หยดกรดลงในหินปูนไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ใส่ผงสังกะสีอันนี้พิมพ์ผิดนะครับ ใส่ผงสังกะสี งองูนะครับ ลงในกรดซัลฟิวริก ก็ถือว่าเป็นกรดแล้วกัน นะครับ โฟกัสที่คำว่าเป็นกรดนะครับ เป็นกรดสังกะสีเป็นอะไร สังกะสี
ไปโลดใจเย็นเลย
สังกะสีเป็นโลหะ สังกะสีเป็นโลหะเจอกับกรด สังกะสีเป็นโลหะเจอกับกรด
พอจะครับ
มันจะได้ผลิตภัณฑ์อะไรออกมา เราต้องไปโฟกัสตรงนั้นครับ ว่ามันจะได้ไฮโดรเจนออกมาไหม ไปดูโลหะเจอกับกรดครับ ครูขอย้อนขึ้นไป สมการไหนนะ สมการไหน โลหะเจอกรด แน่นอนครับ มันจะมาตรงกับสมการที่ตัวอย่างที่ 1 โลหะ เจอกรดได้ เกลือได้ไฮโดรเจน แสดงว่าได้นะครับ ก็คือได้ไฮโดรเจนเหมือนกัน มาที่ โจทย์ของเรานะครับ สรุปแล้วข้อนี้นะครับ ที่ได้ไฮโดรเจนนะครับ ที่ได้ไฮโดรเจนก็คือ ข้อกอไก่นะครับ โลหะแมกนีเซียมเจอกับกรดได้ไฮโดรเจนนะครับ การแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้าได้ไฮโดรเจน แต่การหยดกรดลงในหินปูน CaCO3 เนี่ยนะครับ CaCO3 เนี่ย ไม่ได้นะครับ
ไม่มีใช้คนละครึ่งนะ
ไม่ได้ไฮโดรเจน นะครับ โลหะเจอกับกรดก็คือโลหะสังกะสีเจอกับกรดซัลฟิวริก อันนี้ได้นะครับนักเรียนมันจะตรงกันกับ ข้อกอไก่กับข้ององู คล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกัน ดังนั้นสรุปได้เลยก็คือข้อที่ได้ไฮโดรเจนก็มีกอไก่ขอไข่และก็งองูตรงกับข้อไหน ตรงกับข้อ3นะครับตรงกับข้อ3โอเคครับก็คือ ถ้าใครนะครับฟังไม่ทันก็กลับมาดูย้อนหลัง แล้วกันนะครับ ไม่งั้นก็นะครับทักแชทส่วนตัวมาถามครูก็ได้นะครับ วันนี้ก็คง จบนะครับสำหรับการสอนเพียงเท่านี้ครับ นะครับ พวกเราก็ไปศึกษานะครับ ย้อนหลังแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดส่งด้วยนะครับสำหรับคนที่ ยังไม่ส่งครูนะครับ สวัสดีครับผม